ลดราคาตกแล้วผ่อนสบายสบาย เอาบอพี่น้อง FC นะครับ ก่อนอื่นทักทายพี่น้องครับ สวัสดีครับปายะบ้านท่ารูปหล่อใจดีเด้อพี่น้อง FC จ๋าเรียกว่ารถฉลามบกนี่ครับ เป็นรถที่หนามันตกรุ่นแล้ว แห่งเป็นปี 2020 นะครับ เมื่อ 3-4 ปีที่แล้วนะครับ พี่น้อง งวดผ่อน9,000งวดผ่อน10,000ขนาดเป็นรถมือสองนะ ยังถือว่าผ่อนแพงมากๆนะครับ เพราะว่าป้ายแดงก็ออกมา 600,000 700,000นะครับ 600,000 700,000มาเป็นมือสองก็อยู่500,000 600,000มื้อนี้ราคาลงไปแสน2แสนแล้วพี่น้อง FC นะครับเฮ็ดให้ค่างวดถูกลงผ่อนสบายขึ้น พี่น้องมักบอฉลามบก เงินเดือนเริ่มต้น 12,000 บาทก็สามารถขับได้แล้วนะครับเอามาเบิ่งรถนำป๋ายะครับ ตัวนี้ 1.9 ปี 2020 นะครับ 1.9S นะ มาพร้อมกับนี้เลย แม็กเวลข้อเบรกแบมโบหล่อๆ สวยๆ จัดส่งโรงรอครับ พี่น้อง FC เบิ่งภายนงภายในนะครับ ตัวนี้หุ้มเบาะหนังมานำนะครับ 1.9S นะที่งามๆ หัวนงหัวน็อตประตูเดิมหมด เบาะหลังนี่ยังบ่มีคนนั่งได้พี่น้อง FC จ๋านะครับ เอาไปเลยเริ่มต้นออกรถ0 บาทฟรีดาวน์เงินเดือน 12,000 บาทขึ้นไปสามารถซื้อได้ครับนะกระบะได้เนื้องามๆพี่น้องที่หารถกระบะใส่งานฉลามบกนะครับบ่มักหนา 1.9 ปี 2016 ถึง 19 ก็เริ่มต้นโตพี่ละปี 2020 นะครับหนาไม่แล้ว ดากเดิมท้ายเดิม หัวนงหัวน็อตเดิม รถบ่เฉี่ยวบ่ชนบ่ตำโอเค ถือว่าใส่ได้พี่น้อง FC นะครับ เอาไปทำมาหากินเนาะเอาไปค้าเอาไปขาย เอาไปทำงอกทำงาน ดีกว่าขี่มอเตอร์ไซค์ตากแดดตากร่มตากฝนเนาะพี่น้องเนาะอ่ะเสียงวิทยุเขาไม่ 78,000 โลนะครับ 78,000 โล เริ่มต้นฟรีดาวน์ส่งฟรีทั่วไทย เหนืออีสานกลางใต้ซื้อได้หมด พี่น้องบ่ต้องใส่เงินจองแม้แต่บาทเดียวเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องเบิ้งห้องเครื่องนำป๋านะครับพุ่นฝากระโปรงน็อตเดิมร่องแก้มซ้ายขวาเดิมนะครับแผ่นเพจเดิม ระบบความปลอดภัยด้วยเบรก ABS นะครับรถสวยบางเดิม มาร์คชอล์กแต้มสีเดิมทุกจุดนะครับ เอาไปเริ่มต้นฟรีดาวน์ออกรถ0 บาท เหนืออีสานกลางใต้ซื้อได้นะครับตะเวนออกตะเวนตกจัดได้หมดนะครับ ทุกอาชีพ ทักเข้ามาสอบถาม ทักเข้ามาพูดคุยได้บว่าสิเป็นอาชีพก่อสร้างรับหมอกรับเหมา พนักงานบริษัทรัฐวิสาหกิจนะครับค้าขายหาบเร่แผงลอย ตลาดนัดคลองถมประมอกประมง ทุกอาชีพ ทุกอาชีพนะครับ มีปัญหามันก็มีทางออกให้เสมอ พี่น้องอยากได้นึกพ้อป๋ายะครับ 430,000จักบาท ฮะ 439,000 บาทนะครับพี่น้องปี 2020 นะครับค่างวด 7,000 บาท ฟรีดาวน์ฟรีจองส่งฟรีทั่วไทยป๋ายะจัดให้แชร์ไปเด้อพี่น้องเด้อแจ๋ว